สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและมิตรทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ การอ่านแรนดอมของช่องผมนั้นนะครับ จะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีแบบนี้ออกมาหนึ่งสำรับนะครับ ตัดพลังงานไพ่ออกครึ่งหนึ่งนะครับ เราสามารถเหตุการณ์ความสัมพันธ์นะครับ ของคนคู่หนึ่งนะ ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตระหว่างคุณกับเขาหรือไม่นะครับดังนั้นเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ หัวข้อหรือสิ่งที่ไพ่ขึ้นเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเนี่ยอาจจะตรงกับคุณก็ได้ไม่ตรงกับคุณก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าตรงอาจจะตรงบางจุด แต่ถ้ามันไม่ตรงเลยเนี่ยอย่าบังคับให้มันตรงนะครับ ให้มาตรวจดวงของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าเชื่อจน 100% แล้วก็อย่า หมกมุ่นกันมากเกินไปนะครับ ฟังเป็นนิทานไปนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าตรงกับตัวเอง ก็ลองใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ใช้ไพ่สำหรับนี้อ่านนะ ขออนุญาตเช็คพลังงานไพ่6ใบแรกว่า 6ใบแรกนี้จะเป็น intro ของเรื่องนะครับ เป็นอดีตของคุณกับเขาหรือเป็นพลังงานณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ขอโทษทีครับ ใบแรกได้ฟ้าออกบานนะครับ 2ถ้วย Nine of Swords Nine of Pentacles High Priestess นะครับ โหใต้สำรับเป็น Hierophant คือตามความรู้สึกผมนะ ที่เปิดพลังงานชุดนี้ ผมรู้สึกว่า ในพลังงานปัจจุบัน ขอพูดความรู้สึกตรงนี้ก่อน คือไพ่บอกว่ามันมีคนคนหนึ่งที่ เก็บซ่อนความรู้สึกรักเอาไว้ข้างใน ความรู้สึกชอบ ความรู้สึกดีเอาไว้ข้างใน แล้วก็พยายามจะไม่กระโตกกระตาก ไม่แสดงออกให้ใครรู้ว่าตัวเองรู้สึกดีกับคนคนนี้ ดังนั้นไพ่ในวันนี้ กรณีแรกคือเป็นไพ่ของการแอบรัก กับเป็นไพ่ของความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นข้างใน แต่ยังไม่มีทิศทางของการที่ จะเปิดเผยออกมา เพราะไพ่มันบอกว่าความรู้สึกในใจมันรู้ว่ารู้สึกดี รู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกอยากมีสิ่งนี้ในชีวิต แต่มันมีความกังวลว่าถ้าเกิดแสดงออกไปแล้วมันจะดีไหม แสดงออกไปแล้วมันจะดีหรือเปล่า มันจะเป็นไปได้ไหม หรือมันจะ เป็นทิศทางยังไงอะไรแบบนี้เพราะว่าความรู้สึกดีมันชัดแล้วมันเต็มเปี่ยมมากๆแต่ไม่รู้ว่าจะแสดงออกแบบไหนจะจัดการยังไงทำออกไปแล้วจะดีไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับในพลังงานที่ไพ่ขึ้นทั้งหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับมาดูกัน ลัคนาราศีหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับจะมี ธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมกุมเมถุนตุลธาตุดินพฤษภกันมังกรคนที่เกิดวันจันทร์ลัคนาราศีพฤษภนะครับมีเลข5ซ้ำๆนะครับแล้วก็เลข2ซ้ำๆ2 2 5 5คุณกับเขาอาจจะเกิดวันจันทร์กับวันพฤหัสได้นะครับในเลขนะ โอเคนะครับ เลขซ้ำเป็นคู่ๆเลย2255นะครับมาดูกัน ขอดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะครับ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องกันนะ โอเค เริ่มนะครับ ฝั่งคุณได้9เหรียญ เขาได้ไพ่ Temperance คุณแผนไพ่ Temperance เป็นไพ่ลัคนาราศี ธนูเดือนธันวาคมนะครับเรื่องราวนี้อาจจะเกิดขึ้นใน ทราย ของเดือนธันวาคมหรือ ในอีก14ในสัญญาณเลข14นะครับเดือนธันวาคมนะ14อาทิตย์14เดือนอะไรแบบนี้นะครับ มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห Hermit ไพ่เล่าว่าครับ คนคนนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะครับบอกก่อนนะบอกก่อนว่าขออ่านเป็นกลางๆนะครับ คนคนนี้นะครับเขาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณมาสักพักแล้ว วนเวียนในชีวิตคุณแบบที่ว่าไม่ต่ำกว่าพลังงานของเลข9รู้จักกันมา9ปี9เดือน9อาทิตย์หรือวนเวียนกันอยู่ในเลข9นะครับเพราะเลข9ขึ้นซ้อนคุณแล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่คุณพบเห็นอยู่ในสัญญาณเลข9แบบวนเวียนอยู่ในความคิดเห็นอยู่อะไรแบบนี้อยู่ในสัญญาณเลขของคุณแต่ในการวนเวียนของเขาเนี้ย ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย energy ของคุณในขณะที่เขาวนเวียนในชีวิตคุณเนี่ย คุณต้องเป็นคนที่มี9เหรียญคือรู้ว่าอะไรดีใช่ไหมมีความสุขมีเงินมีทองมีบางอย่างที่คุณมั่นใจกับตัวเองมากเลยคุณเป็นคนมั่นใจแม้คุณจะไม่มีใคร ในพลังงานของเลข9คนที่คนคนนี้กำลังวนเวียนรอบตัวคุณน่ะคุณเป็นคนที่ไม่มีใครนะครับไม่ได้มีความสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นแฟนชัดเจนอะแต่มีความสุขที่ฉันเป็นแบบนี้นะครับถึงคุณจะ Hermit คือคุณมีโลกส่วนตัวสูงใช้เวลากับสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆอย่างเต็มที่มากๆแล้ว Temperance เนี่ยคุณพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองไปทำสิ่งที่ชอบและเป็นสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆแต่ตัวของเขาเนี่ย Temperance Hermit เขาอะมองมาที่คุณแล้วอะ ผมมองว่าคนคนนี้ก็โลกส่วนตัวสูงไม่ต่างจากคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่คนคนนี้มีสัญญาณได้14กับจะเกิดอะไรบางอย่างคุณกับเขาได้ในธันวาคมนะครับ คือคนคนนี้ เขาก็มีโลกส่วนตัวสูงแต่พอมาเห็นคุณแล้วอ่ะเขาอยากเปลี่ยนอ่ะอยากเปลี่ยน เป็นคนที่มีใครได้อยากเปลี่ยนใจมารักคุณได้อะไรแบบนี้เขาอยากเปลี่ยน เมื่อเห็นคุณแต่เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะ อ่ะคุณได้ไพ่ Hanged Man นะครับ โอ้ The Sun ขึ้นฝั่งเขา8ถ้วยนะครับ คุณน่ะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากมีความสัมพันธ์จริงๆนะ เขาได้ไพ่The Sun นะครับในตำแหน่งที่แบบเจอคุณเนี่ย พอเจอคุณแล้วคุณทำให้เขาคิดถึง คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นอยากมีใครสักคนหนึ่งไม่อยากเสียคุณไป แต่ตัวคุณน่ะ Hanged Man คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ สัญญาณมันคือเลข19นะครับ คือในจังหวะที่คนคนนี้เห็นคุณมาสักพักหนึ่งเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าอยากมีคุณใช่ไหมแต่ตัวคุณเนี่ย Hanged Man 8ถ้วยกับ The Sun อ่ะ เรามองว่าคุณห่วงความโสด คุณห่วงความโสดคุณโอเคกับจุดที่คุณอยู่ ถึงคุณจะรู้ว่ามีบางอย่างที่ดีเข้ามาหาคุณแล้วมันก็จากไปจากคุณคุณก็รู้แต่คุณก็มีความสุขที่เป็นแบบนั้น นะครับผมมองว่าคุณมีความสุขกับจุดนี้ที่คุณอยู่ อ่ะมีความสุขไหมคุณได้ไพ่9ถ้วยเห็นปะ คุณมีความสุขกับจุดนี้ที่คุณอยู่คุณได้ไพ่เลข9เยอะมากเลยนะครับคนที่เข้ามาฟังเนี่ย คุณเป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากๆแล้วคุณเป็นคนที่เชื่อในพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆไพ่พระเกศถึงอยู่กับคุณตลอดเลย เลข9ขึ้น9เหรียญ9ถ้วย9 The Hermit ก็ขึ้นที่คุณหมดเลย นะครับ เขาได้ไพ่ Queen of Wands นะ Justice คือตัวของคุณนะครับ แป๊บนึงนะครับโทษทีนะตัวของคุณมีความสุขที่ ผมรู้สึกว่าคุณรู้ว่าคนคนนี้มีความรู้สึกดีกับคุณโดยเซนส์ของคุณ ไพ่9ถ้วยเนี่ย คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีความชอบคุณแล้วคุณก็รู้ว่าการที่เขามาชอบมันทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น มีความ happy ในชีวิตมากขึ้นคุณก็ชอบที่เป็นแบบนี้ด้วยและเขาว่า มีการ โหผมรู้สึกว่าเขาเฝ้ามอง Queen of Wands นะเฝ้ามอง Justice เฝ้ามองเห็นคุณมีความสุขเฝ้ามองเสน่ห์ของคุณเฝ้ามองความสุขที่เป็นคุณมากๆเลยแล้ว Justice อ่ะยิ่งมองยิ่งรู้สึกดียิ่งมองยิ่งรู้สึกใช่ยิ่งเจอยิ่งคิดยิ่งมีความสุข พลังงานเขาดูมีความสุขที่เห็นคุณที่พบคุณที่ได้มาเจอคุณมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนคุณก็ happy ที่มีเขาอยู่ แต่ว่าผมไม่เห็นสถานะความสัมพันธ์แต่รู้สึกว่าคุณรู้ว่าคนคนนี้อยู่ หรือมองคุณอยู่จากทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ คุณได้ไพ่ Four of Swords เขาได้ไพ่ Page of Swords King of Wands นะครับ คือยิ่งนานวันไปเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าใจเขารู้สึกดีกับคุณใช่ไหม แต่ว่า คุณไม่มีพฤติกรรมหรือสิ่งบางสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้เขารู้สึกจับต้องได้ว่าคุณรู้สึกดีหรือคุณต้องการอะไรจากเขามาอยากให้เขาเข้ามาในชีวิตไหมหรือเปิดทางเขาหรือเปล่าคุณไม่มีการ action อะไรใช่ปะ คุณได้ไพ่สี่ดาบคุณมี fade ออกจากเขาแล้วพอคุณ fade ออกจากเขาแบบที่ว่าเว้นระยะมากขึ้นหรือแบบเขาเห็นคุณน้อยลงบางอย่าง เขาก็จะมีการ action เกิดขึ้นเพราะเขาต้องการหรืออยากมีคุณแต่คุณไม่เปลี่ยนสักทีไม่เลิกสักทีไม่ทำอะไรสักทีเขาจะทำบางอย่าง นะครับมาดูว่าเขาทำอะไรนะครับแต่ฝั่งของคุณนะคุณมี ผมมองว่าคุณมีทั้งกำแพงด้วยแล้วก็การงานบางอย่างที่คุณโฟกัสด้วยที่ทำให้คุณแบบมาโฟกัสในเรื่องนี้ไม่ได้ผมอยากรู้ว่าคุณมีอะไรที่ action ต่อไปหรือเขาทำอะไรต่อมาดูกัน เขาได้ไพ่หกคุณได้ไพ่หกถ้วยนะครับ เขาได้ไพ่สามดาบ เก้าไม้ คือสิ่งที่เขากังวลน่ะ ฟังเขาก่อนนะ สามดาบเก้าไม้กับหกถ้วยเขากังวลว่า คุณจะลืมคนเก่าไม่ได้ กรณีแรกนะครับหรือกรณีที่สองคือเขากังวลว่าคุณลืม สิ่งที่เขาทำเอาไว้กับคุณไม่ได้ ผมไม่รู้ว่ามันคือพลังงานไหนนะครับมีสองกรณีคือเขากลัวคุณลืมคนเก่าหรือบาดแผลเก่าๆในอดีตไม่ได้กับเขากลัวว่าคุณจะกลับไปหาคนเก่าหรือ นะครับคนคนนี้คือคนเก่าที่กลับมาแล้วเขากลัวว่าคุณยังไม่ลืมบาดแผลที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ผมไม่รู้ว่าคือกรณีไหนๆนะครับแต่ว่า มันเป็นความกังวลจากฝั่งเขาที่คุณลืมสิ่งเก่าๆไม่ได้ นะ ส่วนฝั่งคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบมันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วคุณต้องไปเยียวยาบาดแผลอีกอ่ะคุณไม่ไหวแล้ว คุณมีความสุขกับ ครอบครัวกับญาติพี่น้องได้แต่แบบถ้าใครจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลหัวใจคุณไม่อยากจะเสี่ยง Seven of Cups 8เหรียญ โอ้โห Seven of Swords คุณดูดิอ่ะดู Seven of Swords สำหรับนี้ดิ เป็น7ดาบที่โดนจับได้เป็นความรักที่เทียบถูกตามทันอ่ะ แล้วผมมองอย่างนี้นะครับจากไพ่นะคุณเลข7ขึ้นฝั่งคุณเป็นพลังงานของคุณ คือคนคนนี้ สามารถสร้างและตัด ความกังวลของคุณได้ เขาสามารถทำลายความ ไม่มั่นใจทำลายความไม่น่าเชื่อถือหรือทำลายความไม่กล้าที่จะมีความสัมพันธ์ของคุณได้ด้วยตัวเขา8เหรียญ เขาทำทุกวิถีทางทำอะไรบางอย่างที่เป็นตัวเขามากๆอ่ะที่ทำลายกำแพงของคุณได้และทำให้คุณเป็น7ถ้วยได้เริ่มสนใจเขาเริ่มโฟกัสเขาเริ่มอยากมีเขาผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับแต่เขาทำลายกำแพงของคุณได้ เห็นปะเดทขึ้นเลย เห็นไหม มาดูกันนะครับว่าเขาทำอะไร ว้าว Devil เห็นเปล่า ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรที่มันแบบเป็นการจับต้องได้แต่พลังงานที่จับได้นี่คือสิ่งที่เขาทำอะ Devil นะครับ ขอพูด3อย่าง อันดับแรกคือรูปร่างหน้าตา sex appeal ของเขาที่ส่งผลทำให้คุณรู้สึกอยากมีเขา 2 เขามีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเป็นผลประโยชน์หรือเป็นสิ่งดีๆที่คุณรู้สึกว่ามันชอบมันรักมัน crazy มากๆเลย เพราะไพ่ Devil เป็นความลุ่มหลง ดังนั้นเขามีเสน่ห์บางอย่างหรือตัวเขาเองมูบางอย่างด้วยซ้ำเพื่อให้แบบความรู้สึกคุณเปลี่ยนแล้วมันทำสำเร็จ แต่ไม่ใช่การมูหรือการเล่นของไม่ดีนะครับ แต่เป็นการทรงเสน่ห์ด้วยตัวเขาเองเพื่อเปลี่ยนความรู้สึกของคุณให้ได้ ซึ่งเขาทำได้ มาดูต่อ เขาทำได้ไหมล่ะ ไพ่คุณ2ดาบสับสนเลยทีนี้นะครับ ว้าวุ่นเลยทีนี้คุณยังไงต่อดี คุณว้าวุ่นเรื่องไงต่อมาดูกันนะครับ เขาได้ไพ่ Four of Pentacles การชะตาได้ไพ่5ไม้ พอคุณรู้สึกว้าวุ่นกับหัวใจตัวเองที่คุณไม่อยากเสียเขาไปแล้ว มันก็เลยเกิดความขัดแย้งในตัวเองแล้วว่า เอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้หรือคนคนนี้ คุณไม่อยากเสียเขาไปรู้สึกสับสนแล้ว แต่ตัวเขาเองเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำสิ่งนี้หรือวางแผนทำอันนี้เพราะให้คุณเกิดความรู้สึกนี้นะครับ โทษทีนะครับ ผมเป็นหวัดเนาะ ฝั่งคุณนะครับ ได้ไพ่ White Human นะครับ ไพ่ของชื่อกล่องเป็นไพ่ที่ดีนะครับ โอ้โห Knight of Cups Ten of Pentacles แต่สิ่งที่คุณรู้และชัดในใจที่สุดคือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้หวังดีกับคุณ คนคนนี้ชอบคุณรักคุณและเขา เข้ามาเพื่อทำให้บาดแผลของคุณหายหรือทำให้คุณมีความสุขได้ในความสัมพันธ์หรือมีสิ่งดีๆความมั่นคงในชีวิตได้จริงๆ เป็น10เหรียญ เนี่ยไพ่ของวัวสีขาวเนี่ยมันแปลว่าคุณได้รับการดูแลหรือได้รับการมันคือไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายทำเป็นไพ่ของเทวดาหรือพลังงานแสงขาวที่เข้ามาจากฝั่งของเขาเพื่อให้คุณมีโลกที่สวยงามมากขึ้นนะแล้วคุณเป็น10เหรียญอีกอ่ะดังนั้นคนคนนี้เข้ามาเพื่อทำให้คุณมีความสุขในชีวิตได้มีความมั่นคงได้มีสิ่งดีที่เรียกว่าความรักได้คือเขาคนนี้ที่เข้ามานะครับ Seven of Pentacles นะไพ่ชุดนี้กำลังบอกว่าสิ่งที่เขาเข้ามาเพราะอะไรนะครับ Emperor เพราะบุญกุศลหรือสิ่งที่คุณทำ นะครับ5ดาบขึ้นตรงกลางเนี่ย เพราะสิ่งที่คุณ มันมี2อย่างที่คุณทำก็คือคุณหยุดทำสิ่งที่ทำลายความรู้สึกตัวเองกับคุณนิ่งกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตได้และในสัญญาณเหล่านั้นนะคนคนนี้เข้ามาด้วยนะครับ Emperor 5ดาบ7เหรียญเนี่ยผมมองว่าคนคนนี้เข้ามาแก้ไขในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างที่คุณเคยเสียไปเช่นคุณเคยรักใครหรือให้อะไรใครไปแล้วคุณเสียไปคนคนนี้จะเปลี่ยนสิ่งนั้นให้มันกลับมาเป็นสิ่งที่คุณได้แทน เข้าใจผมไหม สมมติคุณเคยลงทุนไปแล้วคุณเคยเสียอะไรไปอ่ะคนคนนี้จะทำให้สิ่งที่คุณเคยลงทุนไปมันกลับมา เข้าใจไหมครับ Page of Pentacles Six of Swords โอ้โห Knight of Wands คนคนนี้นะครับ เขาจะมีความอดทนหนักมากที่จะแบบ ทำให้ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของคุณมันก่อเกิดขึ้นมา 6 ดาบอะ Knight of Wands แล้วก็เด็ก Page of Pentacles อะอะไรเป็นสิ่งที่เขาจะรู้ว่าทำให้กับคุณและแสดงให้กับคุณรู้แล้วอะคุณจะรู้สึกว่าปล่อยใจได้ เปิดใจได้ เขาจะทำ แล้วเขาก็จะวางแผนทำด้วย แล้วคุณก็จะมีความสุขกับการได้รับบางอย่างจากเขาเรื่อยๆเลยนะครับ Three of Wands นะครับไพ่ของการพูดคุยเจรจานะครับ King of Pentacles โอ้โห Page of Wands นะครับ พูดอย่างนี้เลยนะ อยากได้อะไรบอกเขา อยากเป็นยังไงบอกเขา เขา King of Pentacles เขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการหมดเลย คุณจะพูดจะแอะจะอะไรมาก็แล้วแต่เขาทำให้ เป็นพลังงานที่น่ารักนะครับ เพราะว่าเขาให้ด้วยความรัก แล้วก็ให้อยากให้เพราะว่าเขาไม่ลำบากด้วยนะ ไม่ใช่ว่าให้แล้วเขาลำบากตัวเองนะครับ เขาให้คุณเพราะเขารู้สึกเขาอยากให้แล้วให้แล้วสบายใจ ให้แล้วมีความสุขในสิ่งที่คุณอยากได้ คุณพูดอะไรคุณอยากทำอะไรเขาให้คุณ แต่ Three of Wands เนี่ย คุณก็พูดคุยกับเขาในเชิงแบบ ถ้าผมรู้สึกว่าเขาคุณกับเขาเจอกันน่ะ มันเป็นการเจอกันแบบที่แบบมีตัวแปรตรงกลางที่ร่วมกัน เช่น ธุรกิจ การศึกษาอะไรบางอย่างที่มีตัวแปรร่วมกันบางอย่าง แล้วคุณพูดคุยในสิ่งนั้นร่วมกัน แต่ว่าเขาว่ามองมากกว่าสิ่งที่พูดคุยกันตรงกลาง เข้าใจผมไหมมันมีอะไรบางอย่างเป็นตรงกลางที่ดึงคุณสองคนมาเจอกัน นะครับ คุณได้ไพ่ Tower เขาได้ไพ่ Wheel of Fortune โอ้โห ไพ่3ใบนี้แรงมาก แล้วจบเป็นใบสุดท้ายไพ่หมดมือแล้วนะครับ คำพูดก็คือ คนคนนี้โชคชะตาส่งมา ด้วยแรงกรรมและอธิษฐานแรงบุญของคุณเพื่อมาเปลี่ยนพลังงานของคุณ คนคนนี้โชคชะตาส่งมาเพื่อเปลี่ยนพลังงานชีวิตของคุณ เปลี่ยนพลังงานความสัมพันธ์ของคุณจากบุญกุศลในสิ่งที่คุณทำมา ไพ่สุดท้ายเนี่ยชัดมากเลยคือ ด้วยแรงบุญแรงกรรมในสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดอะนำพาคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อจะเปลี่ยนพลังงานของคุณ นะครับ โอเค พลังงานประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบอ่านไพ่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ